เพื่อเป็นกำลังใจกับท่านชุมพลจุลใสเรามามอบเวลาท่านขึ้นบนเวทีนะครับเวลาท่านขึ้นบนเวทีก็ฟังแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็น เราเป็นภาพที่สวยงามเดี๋ยวอายุทองไปเรื่อยๆก่อนขอบคุณมาแล้ว
ไปตรง ว่ามีนะ ครับผมครับ เพราะว่ายามเย็นแบบนี้ แสงแดดตอนนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นวิตามิน ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นขอความกรุณาเลยครับ ญาติญาติเพื่อนเพื่อนพี่ๆทั้งหลายเชิญเก้าอี้เลยนะครับเชิญที่เก้าอี้เลยนะครับขณะนี้เวลาเท่าไหร่แล้วพี่ตู่
ตอนนี้เวลา 16:15 น.
เวลา4 โมงตามที่เรานัดหมายกันไว้นะครับ แล้วก็พี่ลูกนี้เราจะมาถึง
โมงพี่ตู่ประมาณ
เอาเชิญครับพี่น้องครับ
เชิญครับเชิญครับ
ช่วงนี้ ครับ
เพราะถ้า
รอลูกเลย
เพราะว่า
มาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมเก้าอี้อย่าไปขยับ เอาที่นั่งให้นายหัวนั่งพักผ่อนก่อนนะครับ
เดี๋ยวดอกไม้เรามอบเวลาท่านชุมพลจุลใสขึ้นบนเวทีพบปะท่านนะครับ
ดอกไม้ยังไม่ต้องมอบ ทีมงานหาที่นั่งให้ bye bye ก่อน
bye bye ก่อนนะ
หานั่งให้ bye bye ก่อนครับ
ให้ท่าน
เดี๋ยว ครับ เชิญหน่อยครับ
เชิญเลยครับเชิญเลย
ไม่อยากให้เก้าอี้ข้างหลังเนี่ยว่างนะครับ ไม่อยากให้เก้าอี้ข้างหลังว่าง
เต็มเลยนะเชิญเลยครับเชิญเลย
เชิญเลยครับ
โอ้
เชิญเลยครับ ครับ
เชิญด้านในเลยครับเชิญ
ขอเลยครับเชิญที่เก้าอี้เลยครับขอเชิญที่เก้าอี้เลยครับ
เก้าอี้เลย นะครับ
เพื่อที่มีช่อดอกไม้อยู่ประจำที่ก่อนเลยครับเดี๋ยวจะจัดคิวให้ท่านได้มอบช่อดอกไม้นะครับบนเวที
ครับ ครับเชิญเลย
นะครับไม่ต้องรีบ
ให้เวลาท่านมอบดอกไม้
ท่านนายกตู่ครับ
นะครับ ครับ
ขอความอนุเคราะห์นะครับท่านมีมวลชนหรือว่ามีเพื่อนมีฝูงมาด้วยนะครับขอความกรุณาท่านด้วยชักชวนนะครับเพราะเป็นระยะห่างทางสังคมอยู่แล้วนะครับขอความร่วมมือด้วย
เชิญได้ ครับ
นะครับก็เป็นมาตรการหนึ่งซึ่งจังหวัดเองก็เป็นห่วงขอเชิญพวกเรา
นั่งเว้นระยะห่างใส่แมส
ฝั่งโน้นเลยนะครับเอาพี่น้องครับ อยู่ข้างนอกเห็นไหมพอเราปรบมือปุ๊บเขาได้ยิน เขาเดินมาทันทีเอาขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่ง
เชิญพี่น้องเราเข้ามา
โอ้เชิญครับด้านหลังครับเชิญเลยครับด้านในเลยนะครับ
ขอบคุณมากเชิญเลยครับเชิญเลยประจำ นั่งเก้าอี้เลย
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ต้องห่วงครับ
เดี๋ยวเวลามอบดอกไม้ท่านก็ต้องมาพบปะอยู่แล้วนะครับเพราะว่า
เชิญเลยครับเชิญเลย
เรามีเวลาท่านได้มอบดอกไม้ได้มอบพวงมาลัย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
มอบของที่เป็นกำลังใจให้กับสสชุมพลจุลใสครับ
เชิญเลยครับ เอาอย่างนี้ดีกว่านายกตู่
ครับ
เดี๋ยวถ้าเก้าอี้ข้างหลังเนี่ยนั่งเต็มหมด
เรานั่งกันเต็มเลยครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย นะครับเก้าอี้ลูกหมีนะครับขวัญใจของพวกเราขึ้นเวทีทันที นะครับ ครับด้วยความผูกพันที่เรามีต่อลูกหมีชุมพรวันนี้ลูกหมีให้เวลาพวกเรานะครับ
ครับ เดี๋ยวเรามีเวลา
พี่น้องที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ เรียบร้อยแล้วขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งเชิญพี่น้องเราซึ่งอยู่หน้าอาคารที่ทำการอำเภอ เชิญนะครับพี่น้องเราเชิญแล้ว
ครับ นี่พี่น้องจากระนองเข้าไปนั่งแล้ว
เชิญเลยครับนายกตู่ลองคะเนที่ว่าเก้าอี้ว่างๆยังอีกกี่ที่
เดี๋ยวว่างอีกประมาณท่านสสชุมพลจุลใสล้อมกว่าเราอีก
ไม่เชิญแล้วถือว่า วันนี้ถือว่าเชิญหลายทีแล้วถือว่า เรามาด้วยเจตนาเดียวกันนะครับวันนี้ มาเพื่อ มอบกำลังใจนะครับซึ่งเป็นเรื่อง
ครับ
พี่กิตมีอะไร ครับบอกแล้วครับบอกหลายทีแล้วพี่กิต
เอาเชิญนั่งเลยครับมาเลยด้านหลังนั้นนั่งเลย
เอานะครับ
คุณใน กำลังใจที่หมอพายนะครับ เพราะว่าถ้าตรงนั้นมายื่นแถวๆนี้ก็ดีไม่ต้องเป็นกังวลครับ เราอยู่ในประเทศไทย เราต้องเคารพกฎหมายไทย ศาลตัดสินไว้อย่างไร เราต้องน้อมรับในคำพิพากษานะครับอันนี้เป็นเรื่อง ที่พวกเรายึดถือมาตลอด พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ พวกเราเคยร่วมต่อสู้กันทางการเมืองเมื่อที่พวกผมบอกพี่น้องครับ เมื่อปี56 57รักษาหลักกฎหมาย ผมได้เคยปราศัยที่ผ่านมา บอกพี่น้องประชาชนว่า เราเสร็จภารกิจคราวนั้นก็บ้านใครบ้านมัน พวกผมก็ไปมอบตัว สู้คดีกัน เมื่อวันที่24 กุมภาพันธ์ 2564 เราก็ขึ้นไปฟังคำพิพากษา น้อมรับในคำพิพากษาทั้งหมดไม่มีข้อโต้แย้ง ผมพี่น้องก็ทราบเลยนะครับ9 ปี 24 เดือน เรียงกระทงไป ผมไปตรงไหนก็ แต่เราก็ ยังสามารถ สู้จนถึงชั้นอุทธรณ์และก็ฎีกา พี่น้องที่ ได้ร่วมต่อสู้ทางการเมืองกับพวกผม เราไม่ต้องน้อยอกน้อยใจครับ เรา ต้อง เคารพในกฎหมาย เพราะในฐานทั้งไล่ครับ เราเป็นคนไทยเราต้องรักชาติรักศาสนารักพระมหากษัตริย์ พวกผมก็ หลังจากนี้ก็เป็น100%ก็ได้ที่รวมกับต่อสู้กับผมเมื่อปี56 57พี่น้องจะเห็นว่าผมสู้เต็มที่ พวกเราทุกคนสู้เต็มที่ ผมมัน สงสารเพื่อนผมที่เป็นรัฐมนตรี โดยเฉพาะคุณณัฐพล คุณพุทธิพงศ์ ซึ่งเป็น รัฐมนตรี นอนกัน2 คืน พวกผมถือว่า เราปฏิบัติตามกฎหมายกันอย่างเคร่งครัด ก็ถือว่าวันนี้ครับก็ ไม่สามารถที่ ถ้ามาจะยิ้มไม่หัวเราะไม่ร้องไห้ด้วยพูดไม่ออกครับพี่น้องครับ พี่น้องมาเป็นกำลังใจให้กันมากๆในทางการเมืองพี่น้องครับผมถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง5 ปี ไม่เป็นไรครับ ผมก็ยังเป็นประชาชนพร้อมที่จะรับใช้ช่วยเหลือพี่น้องในฐานะประชาชนคนหนึ่ง และในอนาคตข้างหน้า พวกเราถ้า บ้านเมืองมีปัญหา ใครคิด ไม่ดีกับบ้านกับเมืองศาสนาพระมหากษัตริย์ของเราอีกครับ เราไม่ท้อแท้เราไม่ท้อถอยครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาครับของท่านเราโน้มรับเราไม่หนีไปไหนครับ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายไม่ต้องเป็นกังวลไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอบคุณทุกคนนะครับ วันนี้ที่มาเป็น เพื่อนเพื่อนผมทางท่าน ทางพี่ตันพี่บีและลุงกำนันเพื่อนเพื่อนก็ฝากความคิดถึงพี่น้องมวลมหาประชาชน เราจะเป็นประชาชนที่ดี เราต้องเป็นประชาชนที่ มีวินัยเราต้องเป็นประชาชนที่เคารพกฎหมายบ้านเมืองเพราะฉะนั้นเราไม่ต้อง ผมกลับถึงบ้านผมก็บอกภรรยาผมบอกเราต้องอดทน เราไม่เอะอะโวยวายเราต้องปฏิบัติตามกฎหมาย เมื่อ เกิดเหตุการณ์พนีเราก็ต้องสู้กันต่อไปครับสู้ในหลักกฎหมายเราไม่ใช่ลักกฎหมู่อยู่เหนือกฎหมาย พวกผมกับ เสร็จภารกิจพวกเราก็กลับบ้านพี่น้องที่ไปรวมต่อสู้กับผมก็พี่น้องเห็นด้วยประจักษ์ กับพวกเราด้วยสายตาของพวกเรา พี่น้องหลายคนที่ไปต่อสู้กับผมผมบอกว่า ทุกคนมาเสร็จภารกิจกลับบ้านเพราะฉะนั้นก็2 พฤษภาแล้วเราไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแต่ในขณะนั้นเวลานั้นผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผมเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวชุมพรผมคงเป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทย ในขณะนั้นเวลานั้นเขาออกกฎหมายมาล้างพิษออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมสุดซอยเราเป็นผู้แทนของประชาชนเราต้องรักษาหลักนิติรัฐนิติธรรมไว้ ถ้าเราไม่ทำพนัน บ้านเมืองไม่มีหลักกฎหมายครับ ก็เหมือนกันนะครับวันนี้ผมจะต้องติดคุกกี่ปี จะโดนจองจำตลอดชีวิตก็ไม่ใช่มีปัญหาครับผมไม่หนีไปไหน นี่คือสิ่งที่ผมจะบอกกับพี่น้องเพราะผมมันมีคดีข้อ5ก่อการร้ายกบฏก่อการร้ายนี่ผมรวมกับกำนั่นข้อ5ก่อการร้ายกับกบฏนี่สั้นทันยกนะครับสั้นชั้นต้นยก ผมก็ไปไล่ถี ครับ เราก็ยังมีช่องทางในทางกฎหมายที่จะต่อสู้กันได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของศาลครับ ผม ยืนยันชัดเจนน้อมรับในคำพิพากษาบ้านเมืองกันถ้าเราไม่เคารพกฎหมายบ้านเมืองประเทศอยู่ไม่ได้ครับ ก็ข้อฟ้าเป็นกำลังใจดีใจที่สุดว่าผมได้ทำหน้าที่การเป็นผู้แทนของผมในวันนั้นคืออภิปรายเรื่องพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ วันนี้ครับเราก็ต้องจับตา การทำงาน และก็เป็นกำลังที่บริหารราชการแผ่นดินไป เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องทุกคนครับเราต้องเป็นกำลังใจให้กับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ วันหนึ่งวันใดบ้านเมืองมีปัญหากันต่อไปครับ เพราะถือว่าพลเอกประยุทธ์ ยังดูแลบ้านดูแลเมืองรักษาบ้านเมืองได้นะครับอันนี้ฝากพี่น้องทั้งหลาย ถึงแม้ว่าผม จะผู้ตัดสิทธิ์ทางการเมือง ไม่เป็นแบบนั้นครับ ยินดีทุกคน ผมก็เป็นอดีตสสแล้วนะครับวันนี้ครับ ผมลูมี่ครับ เป็นสสหรือไม่ได้เป็นก็ยังเป็นลูมี่ของพี่น้องทุกคนครับกราบขอบคุณและสวัสดีครับขอบพระคุณทุกคนครับ
มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่
มอบเสร็จก็เดินออกเลยนะครับ
เดินแล้วครับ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 ช่วยท่านสจช่วยรับดอกไม้ด้วยช่วยรับดอกไม้ต่อๆกันนะครับ พี่น้องเดินเลยนะครับเดินเลยครับพี่น้องเป็นแถวแล้วครับต่อแถวทางนี้เลยนะครับ พี่น้องต่อแถวเลยครับ ทุกคนมีเวลานะครับจับไม้จับมือ นะครับ อย่าเดินสวนเลยครับพี่น้องเดินออกทางโน้นเลยครับเดินวนไปเลยครับ
เดินออก ซ้ายขวาเลยนะครับ
เดินวนไปทางโน้นนะครับไปทางเดียวกันไปทางเดียวกัน
ไม่ต้องแย่งกันครับไม่ต้องแย่ง
ทีมงานด้วยรับช่อดอกไม้ต่อด้วยนะครับ
เดี๋ยวทีมงานจากระนองรอแป๊บนะครับ
ใจเย็นครับ ที่มีกระเช้ามาที่มีดอกไม้เป็นช่อใจเย็นๆนะครับเราที่มาเป็นทีมนะครับใจเย็นๆเดี๋ยวจะได้เข้ามาเป็นทีมนะครับทีมตัวแทน
ใจเย็นๆ ซ้ายขวาเลยครับเอาขยับเลยขยับเลยขยับเลย
จากระนองนะครับมีทีมผู้นำนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับผู้บริหารท้องถิ่น ถ่ายภาพเรียบร้อยเสร็จ
เลี้ยวซ้ายเลยครับเลี้ยวซ้ายเลย
เรียบร้อยแล้ว ขยับ
น้องนะครับที่เห็นว่าท่านชุมพลจุลใสต่อสู้เพื่อประเทศชาติจริงๆ
จับมือหน่อยจับมือหน่อยครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณ ทุก น้ำใจนะครับ ที่ท่านทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวจังหวัด